พอแล้ว เดิมทีฉันอยากให้พวกเขาดื่มด้วยกัน แต่ว่าทำไมกลายเป็นเป่ยซื่อฉีดื่มคนเดียวแล้วเนี่ย ขอประกาศอย่างเป็นทางการว่าการทดสอบความเข้าใจผู้ชนะคือหลี่จิวและเป่ยซื่อฉี ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วย พวกเขายอมรับเรื่องจูบแรกแล้วเหรอ พวกเขาเป็นคนคุยกันอยู่หรือเปล่านะ มีความเป็นไปได้มากเลยนะที่จะเป็นแบบนั้นน่ะ ฉันคิดว่ามันก็ไม่แย่นะ จูบแรกของฉันคือเมื่อไหร่กันนะ แล้วจูบแรกของเป่ยซื่อฉีล่ะ คือตอนไหนกัน ผู้หญิงคนนี้ตั้งใจจะพูดเรื่องไร้สาระเพื่อให้ฉันหงุดหงิดใช่ไหมเนี่ย นี่เธอจงใจทำแบบนี้เพื่อให้ฉันเสียใจจริงๆน่ะเหรอ ทำไมมองพี่แบบนั้นเล่า ไม่มีอะไร ฉันจำได้นะ จะจะจำเรื่องอะไร เป่ยซือฉีคงไม่ได้สนใจฉันอยู่จริงๆใช่ไหม ไม่ไม่เป็นไปไม่ได้หรอก มีอะไรที่ฉันจะต้องจำกัน ไม่มีอะไร ฉันไม่ได้โกหกนะ แม่น้อยตัวนี้น่ะ พอเมาก็ชอบสัมผัสฉัน แต่พอส่างเมาก็ลืมไปซะทุกเรื่องเลย ฉันขอแนะนำนะ คิดให้ดีอีกรอบเถอะ อะไรกันเนี่ย นกยูงตัวนี้พูดอะไรกันเนี่ย แขกชายมีอิสระในการเลือกชุดให้ฝ่ายหญิงตามลำดับ แขกหญิงสามารถกลับไปพักผ่อนก่อนได้เลย เกิดอะไรขึ้นกันนะ ทำไมใจเต้นแรงจัง คุณลี นี่คือชุดที่คุณเป่ยเลือกให้ค่ะ เอ๊ะ ตกใจหมดเลย ขอบคุณนะ โห สายตาของเป่ยซือฉีก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โห ตามที่คิดเลย การออกแบบของโยโรน่ะ มันน่าทึ่งมากจริงๆ ฉันไม่เคยเห็นชุดที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลย เป่ยซือฉีรสนิยมดีมาก เข้าใจเธอดี เขาใส่ใจเธอมากๆเลย โห ฉันอยากจะคว้าจิ๋วจิ๋วกลับบ้านจริงๆ แต่ว่านะ ฉันคงจะเอาชนะคุณเป่ยไม่ได้หรอกนะ